Au revoir, merci.
Au revoir, merci.
ออกจากบ้านแต่ไก่บ่ทันโห่เด้พี่น้อง ทำมาหากินตามประสาไก่เอยตั่ว ผู้ใดว่ามาอยู่เมืองนอกมันสำบาย โอ๊ย มาดาม เพิ่นว่าเดะ ไผก็อยากมาเนาะเมืองนอก อยากยับฐานะเจ้าของ มาเป็นเมียฝรั่ง อยากยับฐานะเจ้าของ มามีเงินมีทอง ไผก็อยากรวยเนาะ ไผก็อยากมีเงินเนาะ ผู้หาเงินง่ายก็ง่ายเนาะ นักร้องหมอลำ ใส่ซิ้นเหี้ยน ใส่เสื้อยกทรง เอาพลาสติกมาติดไว้แต่หัวนมเนาะ เด้าแงะเด้าแงน ยกขาข้างหนึ่งขึ้นเด้าเด้าเด้า โอ๊ย เขาก็เอากะต่ามาใส่เงิน บัดห่าโตเนาะ คือว่าล่ะ ผลาไผผลามัน บุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้เนาะ แข่งเรือแข่งพายมันแข่งได้ แข่งบุญวาสนามันแข่งบ่ได้เพิ่นว่า เอ้า คือตื่นแต่ดึกแท้เธอ แข่ง แข่ง แข่งเรือแข่งพายสาวตุ้มแข่งบ่เป็นดอก <laughs> บุญวาสนาก็บ่แข่งไผ เอาแต่แม่มันสิ สุดแท้แต่วาสนานะ ร้านตัดผมวัน วันอาทิตย์ยังเปิดเว้ย แต่บ้านที่เมืองเขาเปิดเดะ เธอเปิดอยู่ผู้เดียว มีคนมาตัดผมก็ได้เงินเนาะ ทุกคนต้องมีเทคนิค มีทักษะในการทำมาหากินเนาะ สาวตุ้มก็เอาแรงของเอาแล้ว กรรมกรแบกหาม บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ แต่ว่าก็ภูมิใจเดะ สิไปท่าแบมือขอเขา ขอเขาก็คือขอผัวนั่นล่ะ บ่ขอเขาก็ให้อยู่ แต่ว่าอยากได้หลายกว่านั้น บ่ขอเขาก็ให้อยู่ หมายถึงว่าไปซื้อแนวอยากแนวกินเนาะ ไปทางใดน้อมื้อนี้เนาะ ไปทางพี้ก็ย้านผีเนาะมันยังมืดอยู่เนาะ คนบ่มีเลยเด้พี่น้อง มีแต่สาวตุ้มนี่แหละผู้เดียว ผู้ใดเขาก็ปิดมูลีนอนเบิด คงเป็นวันอาทิตย์เนาะ ลองไปทางนี้เบิ่งบ่เนาะบ่ไปดอกเว้ยย้านผีมันเป็นเมืองเก่า ผีฝรั่งก็เป็นตาย้านอยู่เด้อ คนบ่ทันตื่นเนาะพี่น้อง สาวตุ้มไก่บ่ทันขันกกตื่นล่ะ อาบน้ำอาบท่ามาทำงานเอาเว้าก็เว้า บ้านเฮาเนาะคันหนาวแน่นว่าเซ็นไว้เซ็นไว้ว่าเดะบ่อาบน้ำสาวตุ้มนี่อาบน้ำเช้าแลง หนาวก็อาบ บ่หนาวก็อาบ ฝรั่งบ่มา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 เฮ็ดเวียกบ่อาบน้ำเดะ เอาไปใกล้ๆเพิ่นน่ะได้กลิ่น ย่างกายกันนะได้กลิ่นเหือนะ แม่นเรานอนเราบ่เหือออกเราบ่ได้เฮ็ดหยังมันก็มีกลิ่น กลิ่นน้ำมันน่ะนะ เขาบ่อาบน้ำ สาวตุ้มอาบนั่นแหละ เอ้าประตูนี่มาย่างหยังดึกๆคันว่ามีย่างหมาผัดบ่มีหมานะ เป็นตาย้านแท้ซุมื้อนี้ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะแนวมันเป็นนั่นคันผู้ใด อยู่ทางยุโรปเนาะ เขาเจ้าก็เข้ามาโดยบ่ต้องการวีซาจั่งซี้นะ หายไปไสแล้ว อ้าวคือมิดเข้ารูไวแท้บ่แม่นผีติ ย่างมาหุ่มมาห้วยหายเข้าไปในหลืบนี่แหมพี่น้อง เข้ามาบัดนี้ ก็มาลักมาสกเนาะ ซุมื้อนี้สวิตเซอร์แลนด์ก็ พูดถึงความปลอดภัยมันก็มีความปลอดภัยกว่า กว่าไทยแลนด์อยู่ดอกเพราะว่าไทยแลนด์มันก็มี เอิ้นว่าต่างด้าวเนาะสาวตุ้มมาอยู่พี้เขาก็สิเอิ้นสาวตุ้มต่างด้าวคือกัน แต่ว่าต่างด้าวบ้านเราฆ่าแกล้งกันอุบาทว์เว้ย ต่างด้าวต่อต่างด้าวก็ฟันกันซัวเสียซัวเสียแหมเอาแมวตัวนี้ ซิดนีย์ตั่วนี่บ่ได้ โอ้ยคุณยายยุพิน สวัสดีค่ะซั้นนบมือเจ้าก้อมาสาวตุ้มนั่น เอาโทรศัพท์ แนบเอิกย่างเนาะ เราก็สิเห็นสวัสดีค่ะว่าซั้นให้หัวใจพลังประคับประคองมาสวัสดีสาวตุ้มว่าซั้นหัวใจแดงจึ่งครึ่งมา ข้อยมาเป็นหมู่เจ้าอยู่ว่าซั้น ยายยุพินว่ามามามาเป็นหมู่สาวตุ้มเว้าบ่แรงดอกเพราะว่า ย่างผ่านเมือง เขาเจ้านอนอยู่ เว้าแรงบ่ได้พู้นไปฮอด ปลายเถียงนาพู้น จั่งสิเว้าแรงตอนนี้ซิมเอาซะก่อน เห็นหนุ่มหน้ามนต์ลิดแลดอยู่ไสหนุ่มหน้ามนต์ ไสล่ะ คือไปไวแท้วะ สวัสดีพี่สาวตุ้มว่าซั้น พี่สาวพี่สาวตำมาอมว่าซั้น <laughs> งวกเบิ่งทางหลัง แหน่เด้อค่ะว่าซั่นงวกอยู่โมงโมงกว่าแล้วคือมืดอยู่เออมันมืดเนาะสวัสดีค่ะหนุ่มหน้ามนเพิ่นว่ายายยุพินเพิ่นว่าหนุ่มหน้ามนเพิ่นก็สวัสดียายยุพินเด้อว่าซั่นนะคะข้อยมาจอบเจ้าตั้งโดนแล้วเอ้าอีหลีหวะฮ้วยคำประกาศเรือนผู้ใหญ่บ้านมันก็ได้ผลอยู่ตั่วซั้นเนาะอิหยังล่ะฤทธิ์แลดอยู่ทางสารคามพี้ล่ะครับ <laughs> เออมีแต่อ้ายเทศบาลเลามาเอาขี้ละเงียอืมเออสั่งขี้มูกก่อนขี้มูกมันย้อยเลาก็ตื่นแต่ดึกคือกันเนาะทำมาหากิน คนทำมาหากินอย่างสุจริตนี่มันต้องตื่นแต่ดึกตั่วคนทำมาหากินแบบมิจฉาชีพนี่ตื่นตลอดเวลา คนลักคนฉกก็มายามกลางคืนยามมื้อเช้าตาดึก เออ ไปฮอดเถียงนาจั่งสิเว้าดังเด้อฮึปกตูมาคือเปิดแท้เนี่ยย่างกายมา <laughs> ปกตูเปิดปกตูเปิดเองแหมพี้เถียงนาว่ะบ่กล้าบ่กล้าแนมขึ้นไปทางเทิงเดะเอ้าเขาคือมอดไฟวะฝั่งหนึ่งย้านผีเนาะเทิงเทิงพู้นเจ้าประกาศทางโอโหลเมื่อวานเออย้านบ่มีหมู่เนาะผู้อื่นเขาโอ๊ยยายยายยุพินอั่นขึ้นไลฟ์เสาร์อาทิตย์อั่นสาวตุ้มก็อยู่อยู่เดะหั้นบ่ปากมันเว้าบ่ได้เนาะมันคาเวียกเนาะ <laughs> ย่างส่ายอยู่ว่ามันคนขี้เหล้านี่เอ้ยอยู่อยู่หั้นบ่ปาก เพราะว่ามันบ่มีโอกาสสิปากเนาะบัดนี้บัดนี้เว้าดังได้บัดนี้เข้ามาทางปราสาทราชวังแล้วอิหยังเกาะนี่ว่าแม่ติ๊กโอ้แม่ติ๊กก็เข้ามาติเอ่อเจ้าไปทำงานติครับหรือไปเที่ยวโอ้ไปทำงานแหล้วเนาะก็ยังว่าทำมาหากินตามประสาไก่เอ่ยมันหยังว่าสิเที่ยวดู๋แท้เอาเงินไสไปเที่ยวทนทานนานหลายปีเพี้ยหม้องเขาลงไปในถ้ำไปหาดื่มหากินไปเฮ็ดงานวันอาทิตย์อาทิตย์นี้ทำงานวันอาทิตย์ทุกวันเลยฟ้าวเด้อจอดอ่านก่อนมาหม้องเก่านี่ล่ะพี่น้องไปไกลมันสิย่างหลบมาทำงานบ่ทันเขาสิปล่อยไสล่ะเจ้าประกาศโทรโข่งเมื่อวานเด้เจ็ดโมงครึ่งว่าซั้นว่าเจ็ดโมงซาวนาทีโดยประมาณเนาะก็เลยทำตามสัญญาตั่วไปเฮ็ดงานไปเฮ็ดงานหนุ่มหน้ามนอันหนุ่มหน้ามนเพิ่นว่าแม่อั่นคุณติ๊กเพิ่นว่าหนุ่มหน้ามนคุณคุณติ๊กเลาเข้ามายามใดสาวตุ้มคือบ่เห็นเลาอ๋อคุณตุ้มเลาว่าสวัสดีค่ะคุณติ๊กเนาะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องสาวตุ้มบ้านตำแยนี่ล่ะคุณยายยุพินคนสวยแม่ติ๊กเพิ่นว่าโอ้คนสวยอีหลีเด้อยายยุพินคนสวยมีเสน่ห์เดะ หัวแตหัวแตนแต่ดึกแท้ยายยุพินระวังผัวมาคิดสวงเด้หัวเขาได้ยินเสียงหัวเขาโอ้ยที่รักคือหัวเรียกร้องแท้ว่าซั่นคิดสวงแล้วได้เวียกยามมื้อเช้าวันอาทิตย์เด้เขาบ่จ่ายโอทีเด้ <laughs> นะคะอ่าคุณเก๋สวัสดีค่ะว่าซั่นโอ้ยจักไผเป็นไผเด้อบาดนี้อย่าฟ้าวเด้อนำหาก่อนผมก็ทำงานวันอาทิตย์คือกันว่าซั่นแม่นบ่หนุ่มหน้ามนยายยุพินสวัสดีคุณติ๊กด้วยนะคะอันน้องพึ่งเพิ่นก็ว่าคุณพี่ยุพินสวัสดีค่ะว่าซั่นอันเลิฟสองเด้อ เอฟ ซี เมติกเพิ่นว่าสวัสดีค่ะคุณสาวตุ้มว่าซั่นโอ้ยเอิ้นสาวตุ้มซื่อๆก็ได้ดอกอย่าไปใส่คุณเถาะมันบ่คือฐานะมันบ่สมฐานะดอกโอ้โหแมวโอ้อันแมวคือสมองนกนกกาบินออกจากรังแล้วพี่น้องสวัสดีสาวตุ้มก็ได้ดอกอย่าไปใส่คุณตุ้มเถาะมันบ่คือมันบ่สมฐานะคุณตุ้มมันบ่คือผู้ลางคนว่าคุณตุ้มนะคะผมก็เฮ็ดงานวันอาทิตย์คือกันว่าซั่นคุณเก๋สวัสดีค่ะนะคะให้หัวใจสีแดงมาสามดวงนะคะอันพึ่งเพิ่นว่าอันแม่ติ๊กสวัสดีค่ะว่าซั่นนะคะคุณเก๋ก็บอกว่าเลิฟสามสวัสดีค่ะว่าซั่นอัน เอฟ ซี แม่ติ๊กเพิ่นก็ว่าคุณเก๋จ้าว่าซั่นนะคะคุณเก๋เพิ่นก็อ่ะพึ่งสวัสดีว่าซั่นนะคะยายยุพินเพิ่นก็ว่าน้องพึ่งสวัสดีค่ะว่าซั่นนะคะอย่าให้เขาปล่อยค่ะพี่สาวตุ่มต้องปล่อยเขาก่อนเอ้ยมื้อนี้แหละสิขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านอันหนุ่มหน้ามนเพราะว่าวันจันทร์ที่แล้วสาวตุ่มมีเรื่องเล่ากับพนักงานใหม่เธอบ่ฟังความสาวตุ่มก็เลยหายเธอเธอว่าอย่ามาเว้าแบบนี้กับฉันหัวหน้าฉันคือเฮเลนาบ่แม่นเธอว่าซั่นสาวตุ่มก็เลยว่าหัวหน้ามึงก็คือเฮเลนาหัวหน้ากูก็คือเฮเลนาเฮเลนาคือหัวหน้าของเราทั้งสองคนตอนนี้เอ่อเอ่อเอ่อเฮเลนาไม่อยู่ก็กูคือผู้คุมบังเหียนว่าซั่นเธอเลยบ่พอใจเธอเลยไปบอกสู่นายฟังว่าอันสาวตุ่มมันเป็นฮิตเลอร์เป็นควบคุมเป็นบังคับเขี่ยวเข็นเป็นเว้าบ่ชอบบ่ม่วนว่าซั่นบาดนี้ก็เว้ากันต่อหน้าสามคนเธอก็แสดงอาการซีเนมาร้องไห้ฟูมฟายให้กูตายต่อหน้าไฟต่อพี่ต่อน้องกูโลดกันกูจังซั่นจังซี้นะสาวตุ้มว่าเว้าไปโลดสาวตุ้มว่ามึงอย่ามาแสดงละครก็จบไปคือว่าเพิ่นก็ให้จับไม้จับมือกันมือยามันกระดาษทรายกูก็เฮ็ดเวียกอยู่แต่มือกูบ่หยาปานพุ่นเนาะบาดนี้มื้อวันมื้อวานสาวตุ้มเฮ็ดงานผู้เดียวตามที่จริงต้องมากับหัวหน้าหัวหน้าเพิ่นว่ามีอยู่มีห้องแขกแค่สี่ห้องมึงมาผู้เดียวได้บ่วันอาทิตย์กูจั่งสิมาก็บ่ได้มีปัญหาใดล่ะฉันไม่โนพร้อมแพมเพราะว่าฉันโกนแล้วเนาะโอ้ชูโนพร้อมแพมเพราะว่าโกนแล้วเนาะสาวตุ้มก็บ่ได้งืดเด้ล่ะภาษาสี่ห้องแถมที่เฮ็ดเวียกพับช้างพับม้าให้มันพู้นอีกบ่ได้ว่าสิมาเป็นคนนั่นเอาเปรียบเอาอิหยังผู้ใดห้อยขางอมือเดะเฮ็ดเวียกอือซ้ำตายพู้นเดะจั่งได้เงินอ่า จักอยู่ไสค่ะแต่เว้า คุณเก๋ประกาศสวัสดีคุณยายยุพินคันกระโดดข้ามก็อย่าสว่ากันเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมันขวมไปไกลแล้วนะคะตะเว้านะสวัสดีค่ะคุณติ๊กจากหนุ่มหน้ามนเนาะนะคะแม่ติ๊กสวัสดีครับจากคุณเก๋นะคะปาดประสัญญายุพินว่าปาดหยังนอบาดนี่มันผ่านเหตุการณ์ไปแล้วเนาะนะคะคุณพึ่งสวัสดีครับจากแม่ติ๊กนะคะหนุ่มหน้ามนบอกว่าพี่พึ่งสวัสดีครับนะคะคุณเก๋ก็หัวเราะเวียนหัวเหรอคะคุณเก๋ขออภัยค่ะเวียนหัวมีเสน่ห์พะนะเอาก็มีเสน่ห์ตัวคนมีเสน่ห์ยั่วยวนผู้ชายคือหยังนี่ตัวอันอันยายยุพินน่ะว่าแม่ตีห้าอยู่บ่ละตีเจ็ดโมงนี่ล่ะไปทำไปคุณตุ้มเวลาก็เที่ยวเขาก็เที่ยวแบบไฮโซเว้ยสาวตุ้มว่ามันคนไฮโซเด้อั่นคุณติ๊กบ่ได้หรูหราหมาเห่าสาวตุ้มก็ไปไปจั่งซี้ล่ะการเที่ยวไปแบบพายเป้เด้บ่ได้ถือกระเป๋าลากกระเป๋าเด้เพราะว่ามันไปค้างคืนหนึ่งสองคืนจั่งซี้นะเสื้อผ้าก็เอาแต่ส่งในไปเปลี่ยนกับเสื้อทับส่วนเสื้อทางนอกเขาก็ใส่ตัวเก่าเนาะสาวตุ้มบ่ได้ไปแบบหรูหราดอกขอบคุณที่มองว่าหรูหราแต่ว่าบ่ได้หรูหราหมาเห่าเด้อค่ะถ้าไม่ฟังเขาพูดนะแต่ก่อนคิดว่าคุณตุ้มน่ะได้ผัวมหาเศรษฐีโอ้สาวตุ้มก็เคยมีผัวเป็นเคยมีผัวพ่อของลูกสองคนนี่แหละเป็นอัน engineering เนาะเป็นไม่ใช่ engineer เออเป็น engineer เครื่องบินนะคะคุณติ๊กเสร็จแล้วทีนี้มันก็มีการคนรวยหรือว่าเขาไม่พอเราไม่รู้เนาะหรือว่าเราหรือว่าเขาเบื่อเราเนาะเขาก็ปันใจเนาะสาวตุ้มนี่คำว่าเธอปันใจนี่รับไม่ได้นะคะขอหย่าทันทีนะคะในวันที่รู้เรื่องเลยนะคะก็เลยเป็นที่มาของไม้มหาเสน่ห์ <laughs> นะคะคนทางใดครับประสันคนผิวดำนุ่มหนามนคนผิวดำคนแอฟริกานะคะคนไทยบ่บ่สาวตุ้มบ่ได้ทำงานกับคนไทยคนสาวตุ้มทำงานกับฝรั่งทั้งเบิดนะคะแม่ติ๊กก็หัวใจประคับประคองมานะคะอันขอบคุณนะคะคุณเก๋ก็ให้หัวใจสีแดงมาสามดวงนะคะป้าดนมหนามนคือซื้อยาวแท้ว่าซั่น <laughs> ไม่ว่าหรอกกระโดดไปเถอะว่าซั่นคุณติ๊กว่าขอบคุณค่านะคะที่เข้าใจคนรอซื้อเลยยาวให้ซ้ำให้สมศักดิ์ศรีคนรอแห่งสารคามครับว่าซั่นบ่ยาวแต่คนเด้อค่อยก็ยาวแล้วว่า <laughs> ยาวเสียเด้อว่าซั่นคือคือว่าโอ้ยเนาะอั่นเมียเราหั้นเนาะผู้จ่อยๆบางๆโอ้ยมันสิบ่สอดกระดูกสันหลังพุ่นบ่ว่าตำตำกระดูกสันหลังจึกๆนี่ว้ายเนาะสาวตุ้มก็เอ้ยหุ่นอย่างสาวตุ้มนี่ยาวใหญ่สั้นตันได้หมดแต่ถ้าสั้นนี่จะติดท้องนิดหน่อย <laughs> <laughs> ยกขากองดากก็สิได้เข้าเลิกอยู่ติเนาะ <laughs> โอ๊ยนกมันคือหลายแท้วะ หนาวอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้อง แม่ติ๊กหัวใจประคับประคองมานะคะ ผู้ใดน้อบาดนี้ เสือดำเคเคสวัสดีครับว่าซั่นโอ๊ยสวัสดีเสือดำ เจ้าคนพวนน่ะพี่สาวตุ้มโอ๊ยบ่ว่าแล้ว เจ้าคนมาใหม่คนผู้หล่อผู้ก่ำหำดำกว่าหมู่ไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อสาวตุ้มจื่อเจ้าบ่ได้เดะเพราะว่าอยู่ใน อยู่ในอั่นหน้าร้านตอนนี้มีตั้งแต่คนกันเองนะคนรู้จักแล้วสาวตุ้มก็สิพอรำลึกจื่อไปได้อยู่แต่ว่าอั่น แต่ว่าเสือดำเคเคนี่โอ้เป็นตาดำคักเนาะ จั่งให้ว่าเสือดำเนาะแม่นบ่ล่ะแม่นอ่านถูกบ่ล่ะ มาฮอดก็เลาก็ได้หัวโลดโอ๊ยเจ้าก็ได้เนาะจั่งแม่นโชคดีไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อเสือดำเคเคว่าเจ้าเป็นผู้ใด สั่นจิจิว่าซั่นเออ นะคะคุณเก๋ก็ยิ้มนะคะ เสือดำสวัสดีครับหนุ่มหน้ามนต์เลาว่าเสือดำดีจ้ะจากแม่ติ๊กนะคะ เสือดำคือว่าหัวดีอารมณ์ดีแท้ ดำครับดำว่าซั่นแม่นอยู่ดอกติว้ายหนุ่มหน้ามนต์แฮ่งสิดำเนาะดำจนแหล่เนาะ อยู่ในศีลในแพก็ยังแหล่อยู่เดะห่าลางแนวก็ได้ ป๊าดกูก็ว่ามันบ่หนาวมื้อนี้ มันโลดหนาวอยู่ตั่วนี่ เบิ่งแหน่ล่ะนกพี่น้องมาหม้องเก่าหม้องเก่านี่ล่ะหนุ่มหน้ามนต์สาวตุ้มบ่ไปหม้องใดดอกเพราะว่าไปพู้นมันไกล พู้นลงไปลุ่มพู้นมันไกล นะคะยายยุพินหัวใจประคับประคองมานะคะหำเสือดำคือสีดำคือคือซื่อบ่ <laughs> หนุ่มหน้ามนต์ตั้งแต่หนุ่มหน้ามนต์ชื่อหนุ่มหน้ามนต์หำยังแหล่เว้ย เสือดำนี่ก็สิเอาการ <laughs> ก็สิเอาการอยู่ล่ะเบิ่งทรง <laughs> โอ๊ยเนาะ พี่สาวตุ้มก็ว่าไปว่าเอ้าก็แม่นตั่วเนาะ <laughs> เอ้ยจำบ่ได้ก็บ่ก็บ่ต้องจำกันดอกครับเอ้าก็ย้านเจ้าเสียผลประโยชน์จำบ่ได้สาวตุ้มก็บ่จำเดะตั้งแต่แนวยังอยากจำยังอยากลืมเว้ย สาวตุ้มน่ะ ก็รักษาผลประโยชน์เจ้าของตั่วเว้าแนวนั้นมันก็แฮ่งเข้าเข้าโกสาวตุ้มแหล้วมานั่งก่อนยืนหลายเจ็บกระดูกสันหลัง <laughs> อื้อ อย่าลืมห่อข้าวเด้อล่ะ ปีกายโอ้ปีกายซั้นเทื่อก่อนเทื่อก่อนน่ะลืมห่อข้าวเว้ยลืมฮอด Tupperware บ่ได้กินฮอดข้าว ไสล่ะวางใดล่ะบัดนี้ อันเสือดำเพิ่นว่าแม่ติ๊กสวัสดีครับว่าซั่นไปพาไปตรงไหนก็จะอยู่เป็นเพื่อนนี่แหละว่าซั่นแม่ติ๊กเพิ่นว่าโอ๊ยขอบคุณหลายๆคือมาน่ารักแท้สวัสดีค่ะคุณเสือดำว่าซั่นเสือดำเสือโคร่งโอ้เนาะ เสือดำ สาวตุ้มนี่สาวตุ้มนี่หมีดำเด้อ <laughs> โอ้ยเนาะวันใดเฮาแต่สิคิดพ้อเนาะเสือดำมาเพิ่มมาพ้อหมีดำมาพ้อหมีดำนี่ก็สิหนาวคือกันอยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณเสือดำว่าซั่นยายยุพินว่านะคะเสือดำก็หัวแต่หัวแต่เนาะไผว่าเสือดำนี่เป็นตัวแทนของใครหรือเปล่าเสือดำนี่ว่ามากันนะสาวตุ้มคือบ่ฮู้จักเจ้าจักเทื่อคือว่าล่ะสาวตุ้มบ่แม่นเซียน YouTube เนาะบ่ได้บ่ได้ดอดได้ดองไปช่องนั้นช่องนี้ยังก็ขึ้นไลฟ์เนาะไปเบิ่งแต่ช่องลบมาจากบ้านก็ลบมาแต่เฮ็ดเวียกก็มาเบิ่งอั่นผู้เพิ่นเขามายามเจ้าของเนาะผู้เพิ่นมายามหั้งเทื่อก็บ่ไปเด้ <laughs> ก็อันเคยคุ้นเคยแต่คนเก่าๆเดิมๆขาประจำเนาะบัดตาขาใหม่ขาจรมานี่โอ๊ยตกไก่จื้อบ่ได้ดอกนะคะสวัสดียายยุพินแสดงว่าไทยพี่น้องเฮานี่ฮู้จักเสือดำเลยเด้เนาะสาวตุ้มนี่แหล้วผู้เดียวบ่จักนะคะเสือดำหัวแต่หัวแตนจังแม่นเว้าเว้าแปนเอ้ยเว้าบ่รีพุ่มเสือดำสวัสดีค่ะว่าซั่นคุณเก๋เพิ่นว่ายายยุพินก็หัวแต่หัวแตนนะคะ <laughs> คุณเก๋ก็หัวแตะผมบ่ได้เป็นตัวแทนไผดอกครับว่าซั่นเอาติจังเฮ็ดช่องอยู่ติเสือดำป๊าดนกแหมมึงแน่พี่น้องมึงอย่าขี่ลงมาเด้อขี่หาดหัวกูแล้วกูปล่อยฮอดบรรพบุรุษมึงพุ่นได้ <laughs> อิ๊วสาวตุ่มหนาวพี่น้องหาคนกอดก็บ่ได้มันหนาวเนาะเมื่อเช้านี้ซิดนี่แม่ออกจากบ้านเธอละย่างแซงแซะแซงแซะมาอั่นตาบ่ทันมึนนะแม่ว่าซั่นแมวว่าซั่นเธอว่าโอ้ยแม่ก็สิไปทำงานแล้วลูกหลาว่าซั่นแมวว่าซั่นเธอว่าเธออยากเธออยากให้แม่กอดเนาะโอ้ยกอดบ่ได้ละคำแพงมันสิตกรถว่าซั่นมื้อแลงจั่งพ้อกันลูกหลามื้อนี้แม่ไปก่อนสี่สิบห้านาทีเพราะวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์นี่สาวตุ้มเดือนนี้เบิดเดือนเด้อสาวตุ้มจะไลฟ์ทุกวันอาทิตย์นะคะใครว่างก็เข้ามาพูดคุยทักทายเนาะมาพบปะเพื่อนฝูงมาเว้านัวหัวม่วนประมาณสามสิบนาทีเพราะว่ามันต้องขึ้นรถเมล์ก่อนเวลาเนาะวันวันอาทิตย์เมืองนอกเมืองฝรั่งนี่มันรถเมล์วันอาทิตย์มันมีชั่วโมงละคันเนาะคันมาแปดต้องมาเจ็ดโมงสิบนาทีมันก็สิมาฮอดก่อนมันก็สิมาฮอดในเมืองประมาณสิบแปดสิบเก้านาทีเนาะจังว่าสาวตุ้มว่าสาวตุ้มสิไลฟ์เจ็ดโมงยี่สิบบาดนี้ถ้ามาเที่ยวถัดไปมันก็แปดโมงกับสิบเอ็ดนาทีเนาะเอ้ยมาทำงานช้าเขาสิยองบางเจ้าแล้วยองแกงได้คือยานางไข่หรอบ่ <laughs> นะคะโอ้ยหนาวจนมือสั่นพี่น้องเอ้ยแจ้งแล้วแจ้งแล้วเออพวมสิแจ้งหมอลำก็สิล่ำล่าเด้เตะขาตึงเด้ผู้เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนหยังแล้วเอาหัวเป็ดหัวไก่ออกจากหัวแล้วนี่ก็เก็บใส่กล่องใส่ลังใส่ถุงแยกแยะไปเด้หมอลำรุ่นใหม่เขามีถุงใส่สุดนั่นสุดนี่จังซี่จังซั่นเด้นะคะบาดก็สิพากันนอนหัวสั่นหัวค้อนไปในรถเนาะรถขวมยังบ่ฮู้ตัวเว้ยสาวหมอลำเนาะสาวหมอลำก็สิขอแสดงมาทำความติดต่อหามาเอากันบ่ผูกมั่นสัญญา <laughs> บาดนั้นเด้อแล้วว่าแต่เดือนหกมาสิได้ไถได้คราดได้ร่วมสังวาสละเป็นคู่เป็นคิงเห็นว่าดำขี้มิมมาคือต่อกลางไห้มันแตกแตนมันได้ยินเสียงลำสาวตุ้มเนี่ยเด้อพี่ละไส้บ่อยากเว้าใส่วันหยุดมันมาช้า วันหยุดมันมีวันละ วันหยุดมันมีชั่วโมงละคันนะคะ นะคะแม่ติ๊กเพิ่นก็หัวแตกหัวแตนย่างเอาบ่ต้องง้อมันโอ้ยย่างก็บ่ไหวแล้วเนาะสี่สี่ป้ายรถเมล์ย่างเอาแพงหัวเข่าไว้ท่าเฮ็ดเวียกเนาะแนวผู้สาวเฮ็ดห้องเนาะผู้สาวมีความเชี่ยวชาญเรื่องบนเตียงนี่มันต้องก้มต้องเงยต้องกองดากกองก้นเนาะมันต้องใช้หัวเข่าหัวขาขอบตรงขอบเตียงมันต้องประหยัดหัวเข่าน้ำมันหัวเข่าสิเสื่อมบ่ย่างหัวมันเดะย่างน้อยที่สุดพู้นตั๋วรถไฟประจำเดือนก็เฮ็ดพอแรงแล้วตั่วสิไปย่างหาสแต็กทำไมนะคะ <laughs> อิ๊วนะคะกดซิดนีย์ก็พอแล้วจ้าคุณตุ้มเอากอดกอดซิดนีย์ก็กอดซิดนีย์ยามบ่มีซิดนีย์ก็ออกมาเฮ็ดเวียกอะวันหยุดมันมาช้าเต้นใส่แล้วยายยุพินเว้ยอยากไปพ้อเด้เนาะกินจอกหนึ่งนี่สิพาฟ้อนในดอกสาวตุ้มนี่บ่หาแต่มีดนตรีคันมันผิดกฎหมายผิดกฎ ยูทูบก็ฟ้อนมันในดอกนี่ล่ะรำมันในดอกนี่ล่ะสมัยแต่กี้แฮ่งมีแต่แคนตั่วแนวช่วยด้วยก็คือหมอลำนี่ก็เทิมตีนใส่ก็กลายมาเป็นที่มาของตามตาม <laughs> เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อซะตั่วลงคันไดมานี่จักหน่อยก่อนเบิ่งสิให้เบิ่งคฤหาสน์พู้นน่ะคฤหาสน์เห็นบ่โอ๊ยขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อสามคนก็สามนิ้วโป้อันนี้ก็คือสมดุลเหมาะสมส่วนเรือนสาวตุ้มนี่โอ๊ยผีสิหลอกพี่น้องเอ้ยผู้อื่นเขานั่นมีคนเบิ่งคือจั่งคุณนั่นคุณคุณเก๋นี่เฮ็ดแนวกินนี่โอ๊ยจักยามไสใดสิได้กินล้างผักอยู่หั้นหั่นผักอยู่หั้นคั้นกะทิอยู่หั้น อยู่กับหม้องเอาตั่งมานั่งเอาตั่งมานั่งเอี้ยวตัวไปหั้นเอี้ยวตัวมานี่ย่างไปหั้นหน่อยหนึ่งไปเอาผักเอาหญ้าช่องสีปานโอ๊ยแม่นสาวตุ้มบ่ได้กินรับประทานดอกพี่น้องหนหวยเจ้าของก็สิปานนี้ล่ะยายกลมจั่งซี้สิหนหวยเจ้าของไสสิอ่านคอมเมนต์ไสสิมาหั่นผักไสสิมาเอาโอ๊ยน้ำปลาคือสิใส่สามเที่ยเค็มปานกันกับกินเกลือสิบเท่าพู้นแหล้ว <laughs> เฮ็ดบ่ได้ดอกแนวนั้นนะคะป๊าดคือหนาวแท้วะหนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกันเครื่องดื่มบ้านข้อยมีหลายว่าซั้นโอ๊ยคือเว้าให้เป็นตาโอ๊ยเครื่องประสาเครื่องดื่มอยู่ไสก็มีกินดอกยายยุพินมันอยู่ที่ว่าคุณดื่มกับใครนะดื่มผู้เดียวก็ได้สาวตุ้มบ่หาแต่หมู่ดื่มดอกว่าแต่ว่าคันสิออกรสออกชาติก็ดื่มกับคนรู้ใจดื่มกับคนศีลเสมอกันดื่มกับคนพูดถูกคอมึงอือกูอือมึงอือกูหือนี่ก็ไม่ถูกคอสาวตุ้มก็กินนำเทื่อเดียวหนีแหล้วบ่กิน <laughs> กินผู้เดียวมีความสุขกว่าป๊าดกูคือหนาวแท้สูมือจนสั่นเว้ย แม่ติ๊กก็หัวใจประคับประคองมานะคะ นะคะยายยุพินก็หัวแตหัวแตนหนีแหละติเสือดำโอ้ยเห็นหมีดำหนีเลยเว้ยเสือดำ แสดงว่าสู้หมีดำบ่ได้แล้วย้านหมีดำ หมีดำกับคนว่าหลายดอกเพราะว่าโกนแล้ว <laughs> อีหนาวจนสะบั้นพี่น้องเอ้ยดื่มแล้วชีพจรลงไข่ ว้ายสาวตุ้มนี่ชีพจรลงสู่มือบ่ดื่มก็ลงดื่มก็ลงอยู่ซื่อๆก็ลง <laughs> มาสู้แห่งขึ้น <laughs> หนาวไปอยู่บนหันมันล่มทอหนาเลยขึ้นมาพี่ ขนาดใส่ถุงมือเด้ แต่ว่าถุงมือก็เป็นลักษณะถุงมือขาดครึ่งสิละวะบางเที่ยคุณติ๊กบอกสาวตุ้มมีผัวมหาเศรษฐีใส่ถุงมือขาดครึ่งเห็นไหม ใส่เต็มมือย่ามเสียนเฮาสินี่มันก็ต้องถอดเนาะก็เลยใส่มาครึ่งเดียว นะคะ หนีแล้วเสือดำโอ้ยเสียดายดิ สาวตุ้มเอาอันลายทางนอนทางตั้งมันบ่เห็นวิว อยากให้พี่น้องเห็นวิวเนาะนอนฟังจาก แม่ติ๊กบอกว่า นอนฟังจากกินยาไปสองเม็ดจะหลับแล้วเอ้า กินยาอะไรสิ กินยาแก้ไข้เตี่ยอย่าไปยิบจากเด้ยิบมือเจ้าของเด้ เป็นเวลาเท่าไหร่พี่น้อง สาวตุ้มนี่มันต้องเดินทาง โง่โค้งไปทำงานเลยเด้เพราะว่า มื้อนี้หัวหน้าเขาเนาะ ถ้าไปรุ่นเขานี่มันก็สิเป็นภาพพจน์บ่ดีสาวตุ้มนี่เป็นคนรักษาภาพพจน์รักษาโปรไฟล์ต่อโปรไฟล์เจ้าของต้องสวยหรู คันเขาเว้าหยังมาเฮาจังเถียงได้คันเฮาเว้าแบบว่า งุ่มๆงัวๆเถียงดันไปคือกุจีนี่มันบ่ได้ต่อ เริ่มเริ่มขัดขืนแล้วครับว่าซั่น เริ่มชัดขึ้นโอ้มันแจ้งเด้ แจ้งปังกับฟ้าแจ้งจ้างปัง นอนตารางข่อยสิอยู่เทิงเทิง <laughs> หยาวบัดนี้นั่งเทียนบัดนี้เว้ย บ่อยากพากูย้านแต่มัน ฮ้องโอยโอยพุ่นแท้ๆผู้อยู่เทิงๆถูกแทงเด้ แต่ว่าผู้มีมีดฮ้องโอย <laughs> ป๊าดคือลมแต่ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้อง อื้อมื้อนี้มันมีลมเนาะบัดใด ห่าเอ้ย สิพาย่าง โค้งต่าวไปหาหม้องเฮ็ดเวียกทำมาหากินเด้พี่น้องโทรทัศน์ก็สิงึกงากงึกงากเด้อเพราะว่า สะโพกสาวตุ้มมันย้ายยัก พี่นึกรักตัวน้องแล้วนี่ขอบคุณย่ายุพินขอบคุณแม่ติ๊กขอบคุณหนุ่มหน้ามนต์ ขอบคุณเสือดำขอบคุณคุณเก๋ ที่เขามาให้กำลังใจ ทักทายปราศรัยเพราะผีบ่หลอก นะคะ สาวตุ้มก็สิอ่านอวยพาพี่น้อง ไปใกล้ๆหม้องเฮ็ดงานเนาะ ลงจากไลฟ์ก็เข้าปักกะตูเลย เพราะว่าตามที่บอก <laughs> ไปรุ่นเขาแล้วเขาหายมามันบ่มีแนวเถียงเขานะ คันเรามีเหตุผลนี่ไผก็มาเถียงเราบ่ขึ้นนะ สาวตุ้มก็สิเอามือซูกหัวมันจั่งซี้ มื้อนี้ก็สิขึ้นใส่เจ้านายอยู่เดะ ขึ้นใส่หัวหน้าอยู่ เพราะว่าเด็กน้อยเขามาใหม่ เธอไปถือหางมัน บัดนี้มันสิขึ้นหัวเอา แต่ว่าสาวตุ้มบ่ได้ออนซอนตำแหน่งดอก ตำแหน่งหัวหน้าก็ดึงเตียงคือกัน <laughs> โอ๊ย ขี้มูกสิเข้ารูดัง วันเต่าสวดเว้ย นะคะ ขอบคุณสามล้านดวงใจ ที่กดนิ้วโป้งให้เนาะ ไปไสเบิดล่ะ นะคะ สำหรับไลฟ์วันอาทิตย์นี่ สาวตุ้มก็สิอำลาพาจากย่างไป ย่างไปออกกำลังกายไปนำ โอ๊ย มันบ่ได้ออก มันบ่ได้ออกแล้ว มัน มันหนาวแรงหลาย สาวตุ้มน่ะกล้ามเบิดแล้ว เลือด ก็ขอบคุณหนุ่มหน้ามนต์เด้อ ขอบคุณซุผู้ซุคน อยู่สารคามนี่ล่ะครับ <laughs> ก็สิเข้าตำหนักภัตตาคาร เข้าขี้มูกย้อย ก็พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อ สำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้ว <laughs>